สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาหนีเบคอนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหนีในรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าอ่ะกด play นะครับ โอ้ มา มีผู้หญิงคนหนึ่ง ดูบานาน่าเปิดโบกมือทักทายกันนะครับ อ่ะแล้วยังไง แมลงสาบมาดูตู้จดหมายอู้น่ารักอ่ะ ไดโนเสาร์เอ๊ะนั่นมันเบคอนนี่นาแอะ เบคอนย่องเข้าไป แล้วก็เผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ หนีแล้ววิว แล้วก็ ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหน่อยเราต้อง ทำไงดี แง โอ้โหเจ้าแมลงสาบนะครับมาสคอตแมลงสาบ เบคอนล้อมเมืองเรา
Oh my God.
อ่ะแมลงสาบหันมาเจอเบคอนอีก จึงจึงสวัสดี ผมต่อตอร์ปิโด เออ เอ๊ะ อุ๊ย อะไรเนี่ยนายมาจับฉันไว้ทำไม ออกไปให้พ้นนะ ไม่ เราถูกจับในคุกอีกแล้วพวกนายก็โดนเหมือนกันขอโทษด้วยนะฉันละช่วยอะไรไม่ได้เลยขอโทษจริงๆโอเคเราต้องออกจากที่นี่ปะไปอย่างรวดเร็วเลยฟึบฟึบไปไปเร็ววืบเจิบเจิบออกจากที่นี่กันเอาเอาคุณยายแกรนี่ก็อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย เนี่ยฉันก็ติดในคุกเหมือนกันโดนเบคอนมันจับมา โอ้งั้นเราก็ต้องออกจากที่นี่กันไปเร็วแบบนี้เรา speed ได้เลยนะเนี่ยเจิบเจิบเจิบเร่ง speed ครับเร่ง speed โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสะเทือนกระโดดฟืบกระโดดนี่มาทางนี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเฮ้ยเจิบอ้าวอ้าวไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ทางออกอ่ะมามันต้องทางนี้ต่างหากนี่มาเปิงเรียบร้อยมาอยู่ในห้องน้ำแล้วกระโดดจึงจึงจึงโอ้นี่มันสลามหรือเปล่าเนี่ยกระโดดนี่ขึ้นบันไดฮึบออกมาตรงนี้ checkpoint อันนั้นเราสามารถเก็บจิ๊กซอว์ได้ฟึบหลบเราเก็บไหมอ่ะเก็บไหนๆก็มาแล้วอุ้ยชึบนี่ซิกแซกซิกแซก checkpoint อุ้ยเลเซอร์เต็มไปหมดเลยตามรอยเท้าไปนะครับฮึบฮึบกดสวิตช์กดเรียบร้อยเลเซอร์เต็มไปหมดเลยพวกเราฟึบรอก่อนถึงโอเคกระโดดได้กระโดดได้แล้วก็ข้ามตรงนี้ไปจึงจึงจึงโอ้โหข้างล่างเป็นเลเซอร์ยักษ์ปีนขึ้นบันไดไป ข้ามเลเซอร์ชึบชึบชึบอ่ะล้อด้วยมาฝั่งนี้กระโดดสลับสลับสลับเย่ checkpoint ปะเต็มกระโดดเอออะไรเนี่ยตรงนี้สถานีตำรวจเหรอเออเราต้องไปทางไงไปทางนี้อ่ะแจ้งตำรวจจับเบคอนเร็วนี่ไงเจ้าเบคอนมันอยู่ตรงกลางอ้าวอะไรอะ อะไรอ่ะมาได้ไงหรือว่าเจ้าตำรวจเป็นเบคอนหมดแล้วไม่ แย่แล้วอ๋อหรือว่าเราต้องเข้าทางนี้มันมีทางเข้าให้หลบรอก่อนรอก่อนแล้วก็ไปจังหวะนี้แหละชึบชึบน่าจะรอด checkpoint อยู่ข้างหน้าแล้วอย่าเพิ่งมานี่ครับ checkpoint โอเคกดสวิตช์ปึ้งประตูเปิดหน่อยแน่เจ้าเบคอนทำแสบไว้นักปึ๊บ checkpoint นะครับอุ้ยเลเซอร์เลเซอร์เต็มเลยแล้วก็ขึ้นบันไดไปแล้วก็กระโดดนี่ checkpoint ขึ้นบันไดต่ออุ้ยเอ้าโอ้โห ดักอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยอันนี้มีสวิตช์ให้กดอ่ะกดปึ๋งประตูเปิดแล้วแกรนดี้เออเราต้องหนีจากที่นี่ให้ได้เดี๋ยวนะข้างบนขึ้นได้ด้วยเหรออะไรอ่ะเก็บกุญแจไม่เจ้าเบคอนมันตามมาแย่แล้วหลบไปแล้วเจ้าเบคอนเก็บกุญแจก่อนเรียบร้อยได้กุญแจมาแล้วอ๋อเอาไปเปิดประตูนั้นแน่เลยนี่เราได้กุญแจยักษ์มาแล้ว <laughs> ยักษ์จริงๆเปิดเปิดประตูเลเซอร์เต็มไปหมดเลยทุกคนปึ๋งปึ๋งปึ๋งโอเค checkpoint ฮึบมาทางนี้ฟืบเออเดี๋ยวนะมีคนเข้าไปตรงนี้ได้ด้วยเหรออ๋อทางลับเหรอเนี่ยเอาแล้วทางนี้อะเลเซอร์นี่โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดฟืบแล้วก็ต้องดูข้างหลังโอ้โดนข้างหน้าอีกรู้สึกว่าไปทางนี้จะง่ายกว่าไป <laughs> ทางลับไม่น่าจะรอดนะครับโอเคไปตามแกนนี่ดีกว่าอันนี้ checkpoint เรียบร้อยแล้วก็กดสวิตช์ประตูเปิดโว้ยากไปดิโอ้ยากกว่าเดิมนะ <laughs> ปุ๊บมาทางนี้ checkpoint ว่าคุณยายแกรนดี้รอด้วย มาเร็วๆจะต่อตอปิโด รอด้วยคุณยายกำลังไปฟึบกระโดดดีมาแล้ว ช้าจังจะต่อตอปิโดฉันรอตั้งนานแล้ว โอ้โหคุณยายฟิตมากมาอยู่ในป่าตรงซอกหินอะไรบางอย่างเอานี่ไงเพื่อนๆเราก็อยู่นี่ได้เวลาหนีกันแล้วพวกเรา ตรงนี้โอ้นี่มันคือร่างโคลนของเบคอนเต็มไปหมดเลยแล้วมีที่ทดลองพลาดด้วยมาไปกันต่อกุญแจสีเขียวกับสีแดงข้างหน้าเหมือนต้องหาสีเขียวสีแดงน้ำเงินเหลืองไปทางไหนก่อนดีขอหาสีเขียวก่อนละกันอยู่ฝั่งนี้อ่ะโอเคอันนี้อะไรอ่ะกระโดดหลบเลเซอร์อย่างเดียวเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจึบ หินมันสั่นด้วยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วต่อเนื่องเลยเฮ้ย โอเครอดแล้วค่อยยังชั่ว เก็บกุญแจสีเขียวเรียบร้อยเปิดเปิดมา ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเอาแกดดี้หวัดดีฉันได้กุญแจสีเขียวแล้วแกดดี้สีแดงยังไม่ได้เลยนี่สีแดงโอ้อันนี้กระโดดข้ามเลเซอร์จังหวะนี้แหละแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เฮ้ยจุบยังได้อยู่นะครับสีแดงอยู่ข้างหน้าแล้วก็พร้อมกับเลเซอร์โอ้โห โหน่าดูเลยเต็มตัวเฮ้ยจุบเฮ้ยจุบโอเคยังรอดอยู่ปึ๊บเก็บ item บอยเขายังชั่วขาดอีกสองสีเท่านั้นอ่ะเหลือนี่สีม่วงนะครับหรือน้ำเงินเนี่ยแล้วก็สีเหลืองตรงนี้อันไหนดีงั้นสีเหลืองก่อนละกันโอ้โหเลเซอร์เต็มไปหมดเลยอ่ามาแล้วนะครับเฮ้ยจึบเหยียบโอ้ยเลเซอร์เลเซอร์มาเฮ้ยเฮ้ยจึบเฮ้ยจึบหลบได้ฮึบจึบกระโดดได้อยู่ข้ามมาฝั่งนี้อ่ะได้แล้วนะครับโอ้โหมีแมลงสาบอยู่ด้วยมาสคอตใช่ไหมเนี่ยเราออกทางลัดนะครับเปิดเปิดประตูมามีทางลัดตรงนี้เหลือกุญแจอีกดอกเดียวเท่านั้นกุญแจสีม่วงฟืบฟืบรอก่อนรอก่อนรอก่อนโอเคกระโดดข้ามแล้วก็หยิบกุญแจสีม่วงเย่ ได้ทั้งหมดแล้วสี่ดอกโอเคเปิดประตูไป ดูซิว่าเปิดได้ไหมนี่ใช่ไหมสวิตช์ตรงนี้ฟืบเรียบร้อยเย่เปิดมาได้แล้วกดปุ่มปึง ขึ้นลิฟต์อันนี้กดสวิตช์ปึ๊บอ่ะขึ้นไปก่อนที่มันจะปิดนะครับฟึบขึ้นมาข้างบน checkpoint นะครับมีเลเซอร์สลับสลับเจอไดโนเสาร์อีกแล้วรอยเท้าตรงนี้เจ้าเบคอนนี่แน่ ระเบิดซะทำลายรังเบคอนซะฟึบลงมาข้างล่างอาคูบาดีอยู่ที่นี่แล้วเหรอข้างหน้าเจ้าเบคอนนี่นาเจ้าเบคอนมันวิ่งตามอีกแล้วเรารีบไปก่อนดีกว่าฟึบเกาะขึ้นไปโหนี่เราอยู่ในท่อระบายน้ำเหรอเนี่ยเจออีกแล้วเจ้าเบคอนเต็มไปหมดเลยระวังเลเซอร์ข้างบนอีกโอ้โหอ๋อเรามีไม้เบสบอลนี่นาตีตีตีนี่แหละ นี่แหละเอาสิเอาสิเรียบร้อยโอ้มีตั้งนานแล้วไม่ใช้นะครับลืม <laughs> เตรียมกระโดดฟืบมาเราต้องหนีออกไปจากน้ำเน่านี่ให้ได้ checkpoint โอเคกดสวิตช์ มาแล้วบันไดมารับแล้วขึ้นไปข้างบนเจอเบคอนอีกเอาไม้ฟาดเร็วคุณบอดี้นี่แหละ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 สักพักตีกันเองนะครับ <laughs> เรียบร้อยข้างล่างก็มีนะครับมาเจอกันหน่อยนี่นี่เจ้าเบคอนเจ้าเบคอนนี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละเรียบร้อยฟืบขึ้นข้างบนฟืบแล้วก็มาทางนี้มีเลเซอร์อยู่เดี๋ยวขอดูจังหวะมาก่อนปึ๊บเฮ้ยจุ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 บนี่หลบได้โอเคแล้วก็ขึ้นไปอีกเย้เราออกมาจากข้างบนแล้ว เราพวกนายอยู่กันครบเลยโอ้ตื้นตันสุดๆนี่แล้วก็ขึ้นยานอันนี้เหรอ เอาเราขึ้นมาที่จรวดตรงนี้ checkpoint นะครับอยู่บนห้วงอวกาศนั่นครับเบคอนยักษ์อยู่ตรงนั้นนะครับมาเดี๋ยวขอไปเผชิญหน่อย เอาละเราเผชิญหน้าเบคอนยักษ์แล้วไม่รู้เผชิญหรือยังนะครับประตูนี้น่าจะใช่นะเปิด checkpoint นี่เจอแล้วคูบอดีเบคอนยักษ์อยู่ข้างหน้าเรา นี่น่าจะเป็นตัวบอสแน่เลย last boss นะครับอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะอุ้ยปะ เป่ากระบาดลงมาเลยเหรอโหเล่นอย่างนี้เลยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าฟืบมา ฟืบจึบ จึบนี่ขึ้นมาตรงนี้ฟืบเจ้าเบคอนยักษ์ทำแสบ เอาไปเลยดีเป็นยังไงล่ะ อ๋อยิงอย่างนี้เหรอโอเค รู้แล้วใช้ปืนใหญ่ยิงนะครับเออข้างบนก็มีให้ยิงนะครับหรือว่าต้องยิงให้ครบอุ้ยมาอีกแล้วอย่าอย่า อย่าใจเย็นใจเย็นเจ้าเบคอนโอเค บูบเรียบร้อยโดนไหมน่ะ มาไปกันต่ออย่าใช้เลเซอร์ตอนนี้ขอร้องนั่นไงนั่นไงไปอีกแล้วเลเซอร์โอ้ยโดนโดนโดนจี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 ฟึบเหรอเหรอมาแล้ว อันนี้เหลืออันสุดท้ายเหรอบาบเรียบร้อย ฮืด เอาอีกแล้วเลเซอร์อีกแล้วเลเซอร์อีกแล้วอย่าอย่าจีอย่าจีโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ฟึบ ฟึบขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อุ้ยกระทืบโหดีนะไม่โดนมาอีกแล้วหลบหลบก่อนโอเคหลบได้ ไป อย่าเพิ่งยิงเลเซอร์มันจะยิงแล้วอุ้ย ปึ๊บ เรียบร้อยเย้บอม ไปซะเจ้าเบคอน ฉันคือผู้พิทักษ์นี่แหละตีหน่อยสะกิด <laughs> ในที่สุด ฉันก็คือพระเอกในเรื่องนี้ อ้าวมาแล้วขอบคุณมากคุณต่อตอปิโด ว้าวสวยงามสุดๆพวกเรา ใช่แล้ว เราดีใจมากๆเลยที่เราช่วยโลกไว้ได้ เอ๊ะ <laughs> แกคิดว่าช่วยโลกไว้ได้เหรอ?